วันนี้ทีมข่าวได้เดินทางมายังบ้านเชี่ยวหลอด หมู่ 5 ตำบลลำพี อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ขอเอาใจกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยว สายแคมป์และ glamping เป็นการท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ ที่นี่คือสวนอาทิ หรืออาทิการ์เด้น จุดเช็คอินแห่งใหม่ห้ามพลาด ที่ต้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ตื่นมาดูทะเลหมอกในยามเช้า จิบกาแฟกลางน้ำค้าง ชมพระอาทิตย์ตกบนจุดชมวิว ที่สามารถมองได้รอบทิศทางแบบ 360 องศา แถมยังมีลานกว้างๆ ให้ได้นอนกางเต็นท์ดูดาว ปิ้งย่างยามค่ำคืน เรียกได้ว่าครบทุกอรรถรสการเดินทางท่องเที่ยว แนวคนรักธรรมชาติสาย camping และ glamping
ตอนนี้ glamping กำลังมา prop ต่างๆ จะเห็นว่าที่เนี่ย prop จะชัดมากแน่นมาก ทุกอย่างที่เป็น camping เขาจะสรรหาเข้ามาเพื่อให้ลูกค้าได้เสพบรรยากาศได้เสพอารมณ์ของ camping ที่ชัดเจน
มาทำความรู้จักกับ glamping หลังจากที่คำนี้ได้กลายมาเป็นเทรนด์ฮิตในหมู่นักท่องเที่ยว คำว่า glamping เกิดจากการผสมผสานคำระหว่าง glamorous หมายถึงความหรูหรา และ camping ที่แปลว่าการตั้งแคมป์ เมื่อมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่า glamping ที่หมายถึงการเดินทางไปตั้งแคมป์แบบหรูหรา มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายในตัวเมืองนั่นเอง สำหรับ glamping ที่นี่เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่หวังสร้างงานสร้างรายได้ เกิดการท่องเที่ยวครอบคลุม กระจายรายได้สู่ชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติควบคู่ไปด้วย
ร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้าน ที่จะพาลูกค้าไปได้แวะ ซื้อขนมของชาวบ้าน พาขึ้นไปชมน้ำตก ซึ่งจะให้ชาวบ้านได้มีรายได้ มีส่วนร่วมกับเราในนี้ด้วย
เส้นทางการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน เริ่มจากการพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ที่อาทิแกลมปิ้ง ขับรถ ATV ในสวนปาล์มชื่นชมเส้นทางธรรมชาติสำหรับคนที่ชอบ adventure ต่อด้วยการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชน ดูการตากหมากของชาวบ้านในชุมชน แวะซื้อของจากร้านในชุมชน เป็นการอุดหนุนชาวบ้าน และเดินทางไปสัมผัสความสวยงามของน้ำตกโตนปลายพร้าวชื่นชมผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ และมีการบวชป่าเพื่อเป็นการป้องกันรักษาผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ ให้เป็นต้นน้ำของชุมชน หมู่ 3 บ้านช้างนอน ตำบลลำพี อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา
อาทิการ์เด้นมีลูกค้าที่เข้ามาพัก แต่ไม่มีกิจกรรมช่วงกลางวัน แล้วก็ผมก็ไปเสนอว่าในพื้นที่หมู่บ้านผม มีน้ำตก คิดว่าสามารถที่จะพาลูกค้าของอาทิการ์เด้นมาพักผ่อนได้ แล้วก็ ระหว่างทาง นักท่องเที่ยวผ่านหมู่บ้านสองหมู่บ้านสองข้างทางจะมี ร้านค้าร้านขนมหวาน ให้ชิม ให้ทาน นักท่องเที่ยวคนไหนสนใจก็แวะชิมแวะทานที่ ร้านค้าในหมู่บ้านได้ แล้วก็มันจะเป็นรายได้ของชาวบ้านอีกทางหนึ่งครับ
ที่นี่คือจุดเช็คอินแห่งใหม่ เอาใจสาย Camping คนที่ชอบนอนเต็นท์อาทิการ์เด้นตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 50 ไร่ เต็มไปด้วย glamping หรูหรา มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบครัน มีลานกางเต็นท์ ลานกิจกรรม พร้อมอุปกรณ์สนามมากมายสำหรับนักท่องเที่ยวสาย Camping เพิ่มความน่าสนใจด้วยจุดถ่ายรูปเช็คอิน ที่ถูกใจคนรักการถ่ายภาพ ยามเช้าตื่นมาดูทะเลหมอก กลางวันเที่ยวน้ำตกโตนปลายพร้าว อุดหนุนสินค้าชุมชน ตกเย็นนั่งรอชมแสงสุดท้ายของวัน ค่ำคืนบรรยากาศเย็นสบาย ล้อมวงปิ้งย่าง ผ่อนคลายภายใน Camping หรือจะนั่งมองดาว ฟังเสียงธรรมชาติยามค่ำคืน ก็เป็นวิถีการท่องเที่ยวที่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงาน